เฮ้ยเจ้าศัตรูเจ้าศัตรู อุ้ยเห็นแล้วเว้ยสังหาร มีไรเดอร์คนอื่นอยู่ที่นี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาดไรและวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Arena Breakout โอ้โหต้องบอกเลยนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือ mobile สาย FPS สุดตึงของเราที่โด่งดังมากๆเรียกได้ว่าติดชาร์ตสุดๆนะครับผมไปงานเกมเนี่ยบูธตั้งอยู่ขวามือยิ่งใหญ่อลังการเลยต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับผมอ่ะสำหรับพี่ๆที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับผมง่ายๆเลยก็คือพวกเราเนี่ยจะเข้าไปทำภารกิจต่างๆไม่ต้องสนใจว่าตัวเองจะอยู่เป็นคนสุดท้ายไม่ต้องสนว่าจะมีกลยุทธ์และวิธียังไงคุณแค่ shoot and loot แล้วก็เก็บของออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมคุณจะฆ่าคนก็ได้เข้าไปฟาร์มก็ได้หรือดักออกก็ได้นะจ๊ะนี่ นะครับผมส่วนของที่เราได้มาก็จะมีพวกของมีค่าอุปกรณ์เกราะปงปืนหรือของทุกๆอย่างที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและคำเตือนครับเมื่อไรที่คุณลง raid ไปโปรดจำไว้ว่าคุณอย่าเอาของที่ไม่จำเป็นไปครับเพราะว่าของทุกอย่างต้องเป็นของที่ส่งเสริมให้คุณมีชีวิตรอดและเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เท่านั้นเพราะถ้าคุณแพ้คุณจะไม่เหลืออะไรกลับมาเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง พอดีผมรับงานซ้อน อะไรวะเนี่ยพอดีผมวิ่ง Grab อยู่ด้วยช่วงนี้ฮะให้มาส่งในเกม Arena Breakout อย่างนั้นเลยเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะเนี่ยเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูในตัวเกมหมดสิ อุ้ยนี่ไงกระเป๋า Grab ของผมนี่บรรจุของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดยอดเลยเป็นการ collab กันระหว่าง Arena Breakout แล้วก็ Grab นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการ collab กันระหว่างบริษัทระดับโลกเลยนะครับภารกิจในครั้งนี้ของเราก็คือการนำนาฬิกา 2 อันนะครับผมไปส่งให้กับลูกค้าของเรานั่นเองนะครับวันนี้ผมจะรับบทมาเป็นไรเดอร์ในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเจอศัตรูผมก็คงต้องฆ่านะครับผมมาดูภารกิจกันเลยดีกว่านี่นะครับผมก็คือการ refresh คำสั่งได้ส่งมอบได้นะครับของรางวัลก็คือนี่เลยจะเป็นตั๋วการให้คะแนนนี่เราจะมีร้านค้าแลกเปลี่ยนเวลาเราได้บัตรกำนัลมาเนี่ยเราก็มาสามารถเลือกซื้อของรับอุปกรณ์ได้นะครับผมโอเคภารกิจในการครั้งนี้ก็คือการเอาอุปกรณ์นาฬิกาไปส่งนะครับถ้าพวกเราพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันแน่นอนครับผมจะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยเอาละครับผมมาแล้วไรเดอร์หมายเลข1818พร้อมไปส่งแล้วครับผมเริ่มต้นเลยขอแบบตึงตึงเลยได้ปะกระบอกที่ผมใช้เป็น M4 นะครับผมยังไม่เปลี่ยน handguard ใส่เป็น Horoscope Mag เป็น 60 นะครับไอ้ผมจะโดนเราไรเดอร์ตบซับปะเนี่ย มา เข้าสู่ map เป็นที่เรียบร้อย สวัสดีเพื่อนๆเราทีมงานโว้ในหนึ่งแล้วก็ปืนกล2โอเคครับผมภารกิจของเราก็คือที่นี่เลยนะครับคอลเลกชันส่วนตัวมีคำสั่งนาฬิกา2อันไป let's go ลุยเลยพวกเราออกเดินทาง350 เมตรเดินทางแบบหน้ากระดานระวังด้วยทุกคนเคลื่อนที่เข้าสู่ที่อันตรายอัลฟาเบต้าระวังตัวด้วยโอเค ตอนนี้หน่วย2หน่วย4แล้วก็หน่วย1 cover อยู่ครับเข้าไปเลย ทำการบุกเข้าทางในสวิงครับผม อีจีเรามันไปจุดไอ้นั้นแล้วครับรอช่วยเหลือจากไกลๆ ปลอดภัยดีครับ cover จากระยะไกลโอเคเหมือนจะเสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อย เอาเราต่อไปก็เป็นภารกิจของเราแล้วล่ะเราวัยรุ่นวัยเรียน เฮ้ยเจ้าศัตรูเจ้าศัตรู ของกำลังเสริมโอ้ยไม่พบแม็กที่ใช้ได้แย่แล้วครับผมแจ้งศูนย์ผมรีบเอากระสุนสำรองมาของกำลังเสริมด้วยเฮ้ยผมเจอไปแล้ว ออฟเช่ระยะไกล ศัตรูหนึ่งตัวครับ เฮ้ยลูกสอง แตก ผมบาดเจ็บ โอ้ว้าวว้าวว้าวไม่สามารถทำการรูดได้ครับทิ้งเลยทิ้งเลย ไม่ได้ภารกิจเราคือการมาส่งนาฬิกา อย่าลืมโอเคเข้ามาสู่ริมหาดแล้วจุดส่งนาฬิกาโอ้ยบ้านพักริมหาดเขียนว่าอันตรายเลยครับโอ้แล้วเพื่อนเราเหมือนจะตายไปตรงนั้นแล้วด้วย แย่แล้ว หน่วยสองหน่วยสองตาย หน่วยสองตายที่นี่ เฮ้ยผมเจอ มาแล้ว ไอ้แก๊ปคนอื่นสังหาร สังหารโอ้มีไรเดอร์คนอื่นมีไรเดอร์คนอื่นอยู่ที่นี่ผมสังหารไรเดอร์คนนั้นแล้ว2 กับ 3ตายไปแล้วครับเรียกศูนย์ว้าวไม่ เฮ้ยกระสุนหมด มีดสินะ โอบาเจ็บ โอ้ ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นฉีดมอร์ฟีนเข้าไปในร่างกาย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนเราส่งคนแรกไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันส่งทั้งตี้ได้ไหมนะแต่ว่าจากการที่ผมดูอ่ะจุดส่งหายไปแล้วนะครับไม่รู้จะต้องทำยังไงดีเฮ้ยมีเสียงคนมาไอ้ตายดิ อ่ะ ภารกิจล้มเหลวนี่ไงจุดเกิดของเรานะครับผมเราวิ่งมานะครับมีแท็กอยู่โอเคกดไปต่อครับโอ้โหบาดเจ็บทั้งล่างเอาละครับผมจากแมตช์เมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าเราโดนชุดใหญ่ไฟครับเฮสแมตช์นี้นี่ครับผมก็เลยใช้ M4 เหมือนเดิมเลยเอานาฬิกาทุกอย่างมาพร้อมเตรียมลุยนะครับผมมากดเลยดีกว่ารอบนี้แหละแก้มือภารกิจรอบนี้เราต้องสำเร็จอย่างแน่นอนครับพี่ๆที่น่ารักทุกคนไป let's go มาครับผม2 1ไป เกิดมาเป็นที่เรียบร้อย เอาเราทำการเช็ค map เฮ้ยของเราได้ใกล้ว่ะรอบนี้บ้านพักชายหาดนาฬิกาทำเครื่องหมาย โหเกิดไกลอยู่ครับไป รอบนี้เราเข้าไปคนแรก500 เมตรเลย โหแต่เพื่อนๆไปจุดอื่นกันหมดเลยอะรอบนี้เอาเวทเอาอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ ใส่มงใส่แม็ก สามารถเปลี่ยนกระสุนได้แล้ว ผมว่านะขนาดเมื่อกี้เราเกิดใกล้ยังปะทะขนาดนั้นเลยรอบนี้เราเกิดไกลนะศัตรูเผลอๆศัตรูอยู่ในจุดแล้วด้วยเราน่าจะโดนนวดว่ะ ผมว่าตอนนี้เราน่าจะโดนนวด ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยกลยุทธ์ด้วยความเก่งกาจด้วยเรียกได้ว่าใช้ทุกส่วนประสาทครับในการต่อสู้ อุ้ย มีเสียง อุ้ยเห็นแล้วเว้ย เอาไปก่อน โอ้ยอีกตัว อุ้ย ออกไปก่อนเปลี่ยนลูก โอเค ขวามือ ว้าว ตื่นเต้นชะมัด อุ้ยโห โอ้โหผมได้ยินเสียงมันวิ่งมาแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ใส่หูฟังไงผมก็พยายามมองอยู่ว่าเฮ้ยจากทางไหนวะไม่ก็บันไดที่เราขึ้นมาก็อาจจะเป็นข้างหลังเรานี่แหละนะครับผมโอ้โหเท่านั้นแหละครับผมโอเคครับผมสำหรับพี่ๆนะครับที่ยังไม่ได้มาลองนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ผมบอกเลยว่าเป็นการ collab กันระหว่าง Arenabreakout นะครับ collab กันกับ Grab นะครับผมบอกเลยว่าเป็นการ collab กันที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนี่เราสามารถเข้ามาดูภารกิจของเราได้ว่าทำอะไรบ้างส่งอะไรได้ของรางวัลอะไรและสามารถมาแลกเปลี่ยนอะไรได้นะครับผมและอย่างนี้ก็ยังมีกดอีเวนต์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับกดจำกัดเวลาเลื่อนลงมานะครับจะเห็นว่านี่เลยนี่มีกิจกรรมรับบัตรกำนัลจาก Grab ด้วย นะครับผมการรับบัตรกำนัลจาก Grab นี่หมายความว่ายังไงใช่ไหมเรากดเข้าร่วมกิจกรรมนี่มันจะต้องพลิกจอนิดนึงนี่นะครับผมง่ายๆเลยก็คือนี่เราชวนเพื่อนนะครับรับโบนัสเราบอกเลยว่าเอ้ยเราชวนเพื่อนมานะนี่คนที่ชวนมาก็มาเล่นนะครับได้เงิน 20,000 ส่วนเราคนที่ชวนผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นใช่ไหมครับให้เขาเล่นจนถึงเลเวล5เราก็สามารถกดรับของรางวัลได้เลยนี่พอเขาเล่นถึงเห็นไหมเราก็รับของรางวัลเป็นบัตรกำนัลนะครับมูลค่า$1ได้เลยกติกาง่ายๆนะครับเขาก็จะมีเขียนให้กับเรานะครับผมอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ Break ร้อย Out ล้านนะครับผมก็อย่าลืมมาลุยกิจกรรมกันด้วยนะครับกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่12ธันวาจนถึงวันที่7มกรานะครับผมก็บอกเลยว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้มาเราไม่ลุยไม่ได้แล้วอย่าลืมนะครับผมเจอกัน Arena Breakout X Grab นะครับผมแชร์โบนัสส่งท้ายปีแล้วมาเจอกันในเกมครับผม